เดี๋ยวเล่าให้ฟังวันไหนไม่รู้แต่นี่กินปกติครับกินได้ปกติ
ครับ
ไม่รู้ต้มเครื่องดำหมดยังก็ต้มเครื่องดำ
ต้มเครื่องดำ
เป็นต้มยำเนี่ยครับแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยจะเป็นเครื่องดำ
อ่า
คั่วเครื่องคั่ว
อ๋อเครื่องคั่วครับเครื่องดำนี่แกงบอนอะไรครับเนี่ย
แกงบอนปลาย่างครับ
ปลาย่าง
แกงบอนก็จะไม่ใส่กะทิ
อืม แล้วปลานี่ครับปลาอะไรครับ
อันนี้ปลาใส่เกลือครับปลาเค็มที่นี่เขาเรียกปลาเค็ม
อืม ทำจากปลาอะไรครับ
ปลาตะเพียนครับแต่ตัวมันน้อย
อ๋อครับ
คืออย่างนี้ถ้าเราทอดก็ปลอดมันกินได้ทั้งกระดูกเลย
อันนี้ก็ต้มหมูฟัก
นั้นต้มที่นี่จะเรียกว่าต้มจืด
เดี๋ยวต้มจืด
เรียกรวมเลยครับอันนี้จะเรียกว่าต้มจืด
เจ็ด พอ
นี่ครับอาหารที่ไทยบ้านโคกสลุงนะครับ ชุมชนไทยเบิ้งนะครับ
มีอายแต่วัน
เมื่อวานก็จะมีเวทีเสวนาพูดคุยกันเรื่องของ
นี่ก็ชิมแกงบอนครับ
รู้เลยเอาปลาไปเล่นแล้วอ่ะ
แกงบอนต้องออกหวานแน่เลยใช่ไหม
แกง
จะออกหวานใช่ไหม โดยปกติ
หวานแบบหวาน
กางเต็นท์หน้านี้
ภาคกลางอะหวานแต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะหวานหรือเปล่า
ออกหวานหน่อยๆแต่ว่ารสนัวครับรสนัวแกงบอนปลาย่างครับ
หนูจะให้พี่ทิพย์ไปกินในหม้อ
อืม
ไม่ได้กินจาน